สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีโกงเวลาโหมดยิงหมานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ โปรแกรมที่ต้องมีก็คือสองตัวนี้นะครับ โปรแกรมนี้ไม่เกี่ยว ผมเอาไว้ข้าม patch เฉยๆ ส่วนใครไม่มีเดี๋ยวก็จะให้ลิงก์โหลดไว้นะครับ คลิปหน้าจะมาสอนแฮ็กของตู้โชว์ แต่ถ้าเกิดทำตามผมแล้วจะซื้อไม่ได้นะ เพราะคุณต้องแฮ็กเซตเตียม เซตเตียมผมจะขายในราคาสามร้อยบาทครับ รอสักแป๊บ เพราะถ้าเกิดเราเข้าเกมแล้วเปิด ซี อี มันจะหลุดครับ เราต้องใช้โปรแกรมตัวนี้ลบตัวกันโปรก่อน อ่ารอสักตรงนี้ครับ รอสามวิก็ได้ครับ แล้วเราก็เข้าโปรแกรมนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาสุดท้าย ถ้าเกิดเรากลัวลบไม่ทันก็กดที่ขวา นี่ครับหยุดเกมไว้ เนี่ยเกมก็จะหยุดแล้ว แล้วก็ปรับแล้วครับ property ครับ นี่นะครับ ลบคำว่า start เนี่ยครับ สำหรับ Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิต โอเค แล้วเราก็มากดที่ขวา ขวา รีซัม โอเคครับ แล้วก็เปิด ซี อี เข้าเลยครับ หลังจากเปิด ซี อี เสร็จปั๊บ ก็ทำการกด Process แล้วก็เลือก Match ครับ จากสี่นะให้ปรับเป็น Setting นะครับ แล้วก็ติ๊ก โค้ด ก็แข่งกับ เอ ไอ โดม ฝันร้าย แล้วก็พิมพ์ที่สแกนนะครับ ยี่สิบนาที อ่า มันจะได้เป็นสี่อันครับ ถ้าเกิดใครได้หลายอันก็ให้เอาแค่สี่อันพอ ก็ให้เอามาสี่อันครับ ให้ตั้งเป็นเวลาที่เราต้องการครับ ผมจะตั้งหกสิบแล้วกัน โอเคครับ กดสร้างห้อง เอาไอ้เหี้ยห้องเต็ม จะกดเล่นเริ่มเกมให้ดูด้วยครับ โอ้ยแป๊บนึงอะห้องเต็ม แม่ง แป๊บนึงนะ ขออนุญาตย้ายเซิร์ฟก่อน ถ้าเกิดเราย้ายเซิร์ฟแล้วถ้าเกิดเราสแกนปุ๊บ มันมีสี่ตัวเอาเหมือนเดิม เยอะจัดครับ นี่ โอเค โอเคครับเข้าได้ละ เราจะมาดูกันเลยว่ามันจะได้จริงหรือ เป็นแค่ของหลอกๆ อ่า ดูนะครับปกสิบนาทีนะครับ ไม่ได้หลอกครับใช้ได้จริง เออ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วครับ